สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้อยู่ กับช่องคิดขับห้า ห้าแปดกันอีกแล้วนะคะ โอ้ยคิดขับห้าแปดกันนะคะทุกคนวันนี้ เราก็จะมาเล่น Brookhaven นั่นเองนะคะ ทีเราก็จะมา เล่นกันเลยนะคะ
เป็นไม่กี่ครั้งที่เธอมาบอกว่ารักแล้วก็ฝันดีฉันก็แค่กลัวเธอจะไม่รักเพราะฉันเป็นคน
เดี๋ยวเราเริ่มเพจตั้งแต่ต้นใหม่นะ พัดลมช็อตฟิล งั้นนี่เราจะมาเล่นอันนี้ก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะถ่ายยาวไหมอุ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอกราบขอโทษทุกคนด้วยนะคะ นี่เราก็จะมา เราก็จะมาเล่น เล่นอันไหนดี นี่ เรานี้เราจะมาเล่น Brookhaven อันนี้นั่นเองนะคะ
เป็นไม่กี่ครั้งที่เธอมาบอกว่ารักแล้วก็ฝันดีฉันก็แค่กลัวเธอจะไม่รักเพราะฉันเป็นคนนี้ให้เธอลองมองในตาของฉันช่วยมองมันเอาไว้ที่เพราะเธอน่ะเปรียบเสมือนความหวังอยากจะอยู่ได้ทั้งปีที่เธอไม่เคยพูดคำว่ารักเพราะว่ากลัวฉันได้ใจเลยเกิดคำถามขึ้นมามากมายว่ามันจะเป็นไปได้ไง
เราจะมาเล่น Brookhaven ในนี้นะคะ โหต้องรอสี่แถวเลยอะทุกคน ต้องรอสี่แถวอะอีกนานเลยอะ
เธอถ้ามันไม่ได้รักถ้ามันไม่มีเยื่อใยแล้วฉันจะอยู่ไปเพื่อใครถ้าไม่ใช่เธอคนนี้
งั้นเดี๋ยวเราจะออกนะ กราบขอโทษทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราขอ
ถ้าไม่ใช่เธอคน
ตัดคลิปไปเลยนะโอเคทุกคนเราเข้ามาได้แล้วนะ
ถ้าไม่ใช่เธอคนนี้
เย่ในที่สุดเราก็เข้ามาได้ได้แล
คิดถึงเธอเหลือเกินจนอยากมีเธออยู่ตรงนี้อยากจะมีเธออยู่
้ว
just put your body on me ฉันแค่อยากขอโทษบางทีที่ฉันน่ะโวยวายใส่เธอไม่รู้กี่รอบแต่เธอบอกว่าไม่เป็นไรเธอเต็มใจถึงแม้ว่าภายในใจของเธอนั้นมันจะร้อนสักเท่าไหร
นี่ Brookhaven
ตรงนี้สัญญาจะไม่จากไปไหน ตอนที่เราฉันนั้นเธอมากอดไว้เธอไม่ต้องกังวล
โอ
อะไรเพราะเธอจะปลอดภัย
้ เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ฉันเพียงแค่ต้องการจะอยู่กับเธอ
นี่คือตัวละครเรานะฮะ
that's all tonight ถ้าว่าไม่รบกวนฉันขอเป็นคนที่ปลอบใจ
แอดเข้ามาได้นะ
I just wanna take you to the sky
ถ้าแอดเราต้องระวังนะว่าเราชอบปลอมตัวเป็น
นี่แค่เพียงคำพูดคำเดียวที่ฉันจะบอกว่าทุกครั้งและทุกๆครั้งที่เธออยู่ฉันขอบใจ
โค้ช วันนี้เรานี้เราจะมาทำ quest อันนี้กันนะ
ตอนนี้ได้อยู่กับเขาได้แต่หวังว่าเธอจะอยู่ตลอดมา
มาก็อันนี้เราพูดนะเรา เราได้อันนี้ไปแล้วนี่นี่ไปแล้วแต่ตอนนี้เหลือสามสิบแล้ว
เคยถามฉันเอาไว้ที่ไหนจะรอ ขอกอดเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอย่าได้บอกใคร
เลยเราอยากจะได้รถคันนี้ เราจะไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวกลับมานะมันคือคำปลอบใจคงไม่ได้เจอกันอีกสักพักแล้วเธอจะรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ คนฝากบอกเลยนะ แต่แป๊บๆนี้เราดูก่อนว่า
เพราะบทสรุปในตอนสุดท้ายคงไม่ได้
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม ตอนนี้เราจะเอาอันนี้ กี่ กี่อัน กี่ กี่บาท เฮ้ยหนึ่งพันบาทแค่นี้ถูกมากเลยนะทุกคน แค่เล่นน่าจะประมาณกี่รอบอะไม่รู้นะ เราได้เราได้ลูกบอลบอลสีแบบดำๆไปแล้วนะทุกคน เราได้ลูกบอลสีดำไปแล้วนะ ก็แอบเล่นได้อยู่นะ ที่เราเล่นเนี้ยแทบเหนื่อยอะ นี่เราได้ห้าสิบมาแล้วใช่ไหม นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เราได้มาอยู่แล้วนะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้อะ นี่ เห็น นี่มีห้าห้าแล้วอะ เราก็ต้องไปต่อเล่นไหนอีกอะ เราขอกลับตัวละครดั้งเดิมก่อนนะ อันนี้เป็นชุดธรรมดาที่เรา เราอยากได้นี่ให้ได้เลย อยากได้หนึ่งพันอะ ขี้โกงจริงๆแล้วเราอะ โอ้ นี่คือสิ่งที่สำคัญ เวลาเวลาสามสิบนาที
เข้าไปใกล้เธอ
หกสามห้าสามหก เจ็ดสามเก้าสี่สิบ เฮ้ยอยากอยากอยากให้ถึงหนึ่งพันน่ะ จะรอดไหมอ่ะ
แรกเจอ ก็เพ้อเอาไปคิดละเมอพอรู้จัก
สี่เก้าห้าสิบ โอ้จะรอดไหมอ่ะ
ใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตาย
อืมเราบวกได้สามสิบได้ห้าห้าแล้วนะ อุ้ยแปดแปดสิบห้า อันนี้คืออะไรจ๊ะ
ใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้
เราถ้าเราทำอะไรมันอย่างนี้เสร็จแล้วนะ
ๆเธอยิ้มมา
นี่ มันจะเป็นเคาน์เตอร์อย่างนี้
อยากจะบอกเธอ
แต่เราแต่เราแต่เราต้องตกแต่งเองนะ เราอยากได้มากเลย
บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
ก็เปิดเพลงให้ทุกคนฟังนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะมาค่อยอัปเดตนะ ว่านี้ได้เท่าไหร่
แบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป
หมูจะกินอีกไหม ไม่แล้วค่ะ เออแป๊บหนึ่ง อ๋อเราอัดเอาไว้อยู่ เอ้ยอะไรเนี่ย นี่ทุกคนเราได้แล้วนะ เราได้ นี่เราได้ครบแล้ว นี่ได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้เหลือสิบบาทเลย เดี๋ยวเราจะไล่เป็นสีสีนั่นเลยนะ อย่างไอ้รถมั่งอะ เดี๋ยวเราไปเอารถกันก่อนนะทุกคน ทุกคนเรา เพราะ เราเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันเลยนะ เราเดี๋ยวเราจะสร้างบ้านเป็นตลาดนะทุกคน ตอนนี้ตอนนี้ของหมู่บ้านเราอะ อือหือ วิ่งหนีวิ่งหนี เราเดี๋ยวเราก็จะมาทำตลาดนะ อันนี้เราได้แล้ว อืมเราทำไงเดี๋ยว อันนี้นะ เราเราก็จะเอา เอารถ บ้านเป็นโทนสีขาว นี่เราเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดร้านกันนะทุกคน
ตัวพี่อย่างแรงจะเป็นไปได้อยากเป็นคนแค้นเธอน่ารักให้ได้ตามแผนจะได้ตัวพี่นั้นมาเป็นแฟนสักที สักปี รักที นะพี่เป็นแฟนกับหนูสักแอบมองก็ได้แต่มองอย่างนั้นแอบรักก็ได้แค่เก็บไปฝันต้องสวยแบบไหนถึงพี่จะหันบอกหนูคนนี้จะเป็นแบบนั้นเจอเขาจะสวยน่ารักสดใสตัวเล็กสเปคคุณพี่ใช่ไหมเปิดเทอมกันไปพี่จำไว้ตัวหนูจะสวยจนพี่ต้องกลับใจ
แต่ของอร่อยใช่ไหม ก็ของดีๆจะให้ไม่กินได้ไง ก็หนูเรียนหนักไม่ว่างจะกินผักตัวหนูก็ไม่หนักหรอกนะ อย่าเรียกว่าชัดเขาเรียกว่า